สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อ่าวมะนาวกำลังลงทะเบียนกันนะคะ อันนี้เป็นการลงทะเบียนค่ะ สวัสดีค่ะสาวๆ สวัสดีค่ะสาวๆ สาวเหลือน้อยทั้งหลายอันนี้นี่เหลือเยอะ นี่เหลือเยอะ เหลือเยอะอยู่คนเดียว อ๋อสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราลงทะเบียนกันก่อนนะคะ ใช่ไหมล่ะ อันนี้ค่ะ เราจะคัดเลือกคนสวยๆค่ะ มานั่งรับลงทะเบียน อันนี้สวยสุด
แม่อะไร ไปตรงไหนอ่ะเอาไปให้พรด้วยได้ป่ะ เนี่ยนั่งอยู่แม่ แม่ใส่ เดี๋ยว มีนี่ไงจองไว้แล้วเบอร์เอ็มบอกของพรอ่ะสองตัวเดี๋ยวเก็บตังค์มาด้วยนะ
หมายถึงเขาจองไว้หรือยัง
นี่ไงเนี่ยไปบอกแม่โอ๋อ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทางบ้านค่ะ อันนี้มากับชิงฉาเปล่าคะ
ชิงฉาบค่ะ
ดูพระอาทิตย์เป็นยังไงบ้าง
จ้าโอ้สวยงามมาก
เห็นไหม ที่เราโม้นี่คือความจริงใช่ไหมไม่ใช่โม้ใช่ไหม
ความจริง ความจริงค่ะ
ค่ะ ลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็จะมารับ พี่ออกพี่ของชำร่วยใช่ไหมคะ ได้ยังคะ ได้ยังคะ ไม่ลงทะเบียนกันหรือยังคะ อ๋อ เดี๋ยวรอเราลงทะเบียนก่อนนะคะ อ้าวสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เมื่อวานก็เจอ วันนี้ก็เจอ เจอไหมเจอฮะ
เจอวิยาดาอีกแล้ว
เจอวิยดาอีกแล้ว
เดี๋ยวจะไปบันทึกเก็บไว้ดูเวลากลับมา
ดีดีแล้วดีแล้ว
ทะเบียนได้แล้ว
ถ่ายไว้เยอะ
แล้วบอกหมดทุกคนเลย
แล้วจะเอาบันทึกหมดแล้ว
ๆ อันเนี้ยมันเป็นกำไรชีวิตนะ เราต้องเก็บความทรงจำดีๆอย่างเงี้ย เก็บเอาไว้ในมือถือเรา แต่อย่าไปทำตกน้ำนะ ตกน้ำก็ไม่มีประโยชน์
เร็วๆออกมาแล้วเนี่ย
ถ้าตกน้ำก็ไปหมด
เลยมันจะเขียนว่าดุสิตาเนี่ย มาเลย เออ ไม่ ใช่ แล้วก็ตรงมาฝั่งนี้โอเค ตรงมาเลย แล้วก็มันเขาจะเขียนดุสิตาน่ะ ตรงมาเลยเขาลงทะเบียนแล้ว
วันนั้นงานรอสมไม่ดูไลฟ์สดเล็กบ้างอ่ะเล็กเป็นอสมมันอย่าง
เออเร็วๆเออเออรอเขาด้วย
อ๋อ
แล้วก็บอกเขามาเร็วๆจ้ะ
บางที จัดงานมันบางทีไม่ว่างค่ะแต่เดี๋ยวจะไปดูย้อนหลัง
ไปดูสิ
เราเป็นเพื่อนกันใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเข้าไปดู
ทักเล็กเลยมาถึงวันนั้นอ่ะ
จ้ะ
ไม่ได้ทักเราก็ไม่ได้ทักเลยว่า
<laughs> ใช่ใช่โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวรอญาติก่อน
อันนี้ค่ะ ลงทะเบียนเสร็จแล้วก็จะมารับถุงนะคะ ถุงลดโลกร้อนค่ะ แล้วก็พวงกุญแจ พวงกุญแจ
124แม่นุช
แล้วก็มีรูปของน้องเล็กๆน้อยๆนะคะ
เล่นน้ำ
อ๋อมีคิวด้วย โอ้ดีมากดีมากดีมาก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะแม่ดาวดีค่ะ
มากี่คนคะวันนี้
สี่คนค่ะ
มีใครเอ่ย
มีสามีมีแม่จันมีแม่บัตรค่ะ
เอามีสามีแล้วเหรอ
โอ้ยไม่ใช่พี่ชายค่ะ
<laughs> แล้วลูกมาไหม
ไม่มาค่ะ
อ๋อน้องชายไม่ใช่ลูกน้องลูกสาวหรือลูกชาย
ลูกชายค่ะ
อ๋อลูกชาย
มาค่ะเสื้อ
สวัสดีค่ะพี่โอขายเสื้อค่ะ
แม่ค้าขายเสื้อ
แม่ค้าขายเสื้อค่ะ ตัวเท่าไหร่คะตัวเท่าไหร่คะ
350ค่ะ
ถ้าใครไม่มีสีส้มก็มาซื้อได้หน้างานนะคะ
ใครสนใจเสื้อกะเหรี่ยงก็มีนะคะ
เสื้อกะเหรี่ยงนี่ค่ะตัวละ400ตัวละ400อันนี้พร้อมลายเซ็นนะคะ นี่พร้อมลายเซ็นน้อง400เท่านั้นนะคะมีแค่ไม่กี่ตัวมีแค่กี่ตัว3ตัว
ตัวย่าม3 อัน เสื้อ3ตัวน้องดัง
อันนี้เราได้รับคือได้แม่ให้มาประมูลให้แม่ให้มาขายค่ะของน้องวันเหรอคะ
ขายให้น้องเลย
เอาขายให้น้องนะคะ มี3ตัวสีชมพูสีแดง2ค่ะ แล้วก็มีย่ามนี่ใบละ300มีลายเซ็นน้องนันเหมือนกันนะคะ ย่ามมี4ใบนะคะ นี่ค่ะ
อันนั้นอ่ะ
อันนี้อะไรคะเข้าแล้วเหรอคะ เอาแก้วค่ะสวัสดีค่ะแม่ค้าขายแก้ว
จ้าใบจ่ายตังค์เลย
สวัสดีค่ะขายดีไหมคะแม่สี
สวัสดีค่ะขาย ขายดีค่ะ
ขายแก้วหรือขายดี
ขายแก้ว
<laughs> ใบเท่าไหร่คะแม่
ไป300ค่ะ
มีแต่สีสวยๆทั้งนั้นใช่ไหมคะมีสีอะไรบ้างคะวันนี้
จ้า สีฟ้าสีเงินสีชมพูสีส้ม
โอ้รีบมาด่วนนะคะ
สีแดง รีบมาด่วนค่ะ
มีแค่รู้สึกได้ข่าวไม่ถึง100ใบจะหมดแล้วค่ะอันนี้พี่นา
แก้วไหมคะ
เหลือ 50 ใบ
ลงทะเบียนแล้ว
อันนี้พี่นาค่ะพี่นาแผนกขายแก้วสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรอ่ะ
จองไว้ใช่ไหมคะเดี๋ยวแม่จ่ายตังค์
อ๋อขอมีนั่นไหมมีบินอะไรไหมคะ
มีมารับหน้างานหรือว่าให้ส่ง
เออ อันนี้เป็นมาลัยนี่เป็นไงคะมาลัยขายหรือมาลัยอะไรคะ
ขายค่ะนี่ขายค่ะเด็กๆค่ะ200
มีเท่าไหร่บ้างคะราคา
400 700ค่ะ แล้วก็1,000
นะเราคือมาแลกได้
ค่ะมาแลก
สี่สมมติ500ก็ได้500เต็มๆไม่มีหัก
มีอยู่
ค่าทำฟรี
มี
นะคะเพื่อนลูกของเรานะคะช่วยกันค่ะช่วยกันไปสร้างบ้านให้ลูกนะคะ อันนี้แผนกกาแฟค่ะ แผนกกาแฟนี่เราจะคัดคนสวยๆนะคะ มาขายกาแฟไม่ได้มาขายแล้วค่ะเป็นบริการฟรี ให้ช่างเขาทานบ้างก็ได้
เชิญนะคะ กาแฟหนมหวานค่ะ
กาแฟนมหวานนะคะ
ของแม่ผู้ใหญ่ใจดี
ของแม่ผู้ใหญ่ขอบคุณแม่ผู้ใหญ่สาวนีค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะฝีมืออร่อยนะคะใครๆชิมก็ เป็นยังไงคะรสชาติแม่
อร่อยค่ะ หวานมันค่ะ
วัด
นี่พูดจริงค่ะ
confirm ไม่หวานมาก
ใช่ อร่อยค่ะอร่อย
เลยแล้วก็มันไม่มีสีเจือปนถูกไหมคะแม่ยุ้ยอ้ำดิแม่ยุ้ยทานให้ดูและรีวิวด้วย
ใช่ ติดใจตั้งแต่งานที่15แล้ว
เป็นไงรีวิวค่ะ
อร่อยค่ะอร่อยไม่หวาน
เห็นไหมจะเบิ้ลแล้วเห็นไหมจะเบิ้ลแล้ว อร่อยขอบคุณแม่ผู้ใหญ่สวนีนะคะ
ทานแทนด้วยนะคะแม่ผู้ใหญ่
เดี๋ยวจะกินแทนนะคะ <laughs> อันนี้กำลังเตรียมค่ะ ไปดูข้างในกันค่ะ นี่ค่ะ แอร์ออก
เมื่อกี้กรอบเราเอาอวยพรเราไปไหนนะเราจะมาปิดคุมกับไอ้ของขวัญนะเมื่อกี้
อาหารเลยคะ
ที่ช่วยถือกรอบอ่ะที่เราเดิน
อ๋อสวัสดีค่ะกรอบ
ที่เราเดินมาเมื่อกี้นะแม่บอกช่วยถือให้ช่องไปไหนนะช่องไปเก็บไว้ไหน
ช่องมือถือ เพิ่งมาเหรอคะ
อยู่นี่อะค่ะเดี๋ยวไปกำลังยังกำลังจะไปรับใจพอดีใจเขา
ลงทะเบียนยังคะ เอาใจมาถึงไหนละ
ยังอยู่หัวหินอยู่เลยแต่แล้วเขาหลงก็เลยว่าเดี๋ยวจะไปรับอยู่นู่นเดี๋ยวจะไปรับ
ใจ นี่ชื่ออะไรคะ
แม่ปลานี่
แม่ปานี่จะไปรับใจที่ไหนนะคะตรงไหน
ใช่ที่ศาลากลางนัดกันแล้ว
อ๋อไม่ไกลใช่ไหมคะ
เดี๋ยวไปรับที่ปากทางศาลากลาง
จ้าเดินทางปลอดภัยนะขับรถดีๆค่ะ
เดี๋ยวจะไปรับ
จ้า บอกใจละ อันนี้งานเราเตรียม 100% เต็มเลยค่ะแต่ว่าบางอย่างก็ต้อง
อันนี้ผู้จัดการ
แก้ไขนิดหน่อยผู้จัดการ
พันโลงนะครับ
ฟันลง
ผู้จัดการ
<laughs> วันนี้ทำอะไรคะน้องทีจ๋า
อ๋อตอนนี้เหรอครับเดี๋ยวรอคนพิเศษ
ค่ะ ปู ไม่ใช่ไม่ปูอ่ะ
ก็จะปูนะเนี่ย
ต้องรอคนพิเศษก่อนแล้วค่อยปูอ่ะ
ไม่ใช่จะลงปู
ปูเลยแต่เดี๋ยวเขาจะเหยียบเว้นที่ให้เขาเดินหน่อย
ก็ใช่ ก็บอกว่า อันนี้แหละ ผู้จัดการยันพันโลงครับ
ทำไมคะ ผู้จัดการ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปล้างชามนะคะพอเสร็จงาน
ดูนะครับ เดี๋ยวนะครับ
<laughs> ทำอะไรกันคะ อ๋อเตรียมอะไรไว้ให้ลูกเหรอคะ
อะไรจ้า
โอ้น่ารักมากเลย ทานอะไรคะเนี่ยขนม
ขนมค่ะแม่ดาทานไหมคะ
ผู้ใหญ่สาวนีเป็นยังไงบ้างของผู้ใหญ่นะเนี่ย
อร่อยค่ะ
อร่อยนะ
จ้า
มันเราไม่ได้ว่ามันไม่หวานไปไง
ใช่ค่ะ
พอดีเลยเนี่ยขอบคุณผู้ใหญ่มาทุกงานมาช่วยทุกงานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่างก็มานะขนาดจะเลือกตั้งแล้วก็ยุ่งแต่ยังอุตส่าห์มาทำให้
ยังทำให้
จ้า
ทำให้ทานกัน
เอาพี่มันนั่งคนเดียวล่ะคะ สมัครพรรคพวกไปไหนหมดอ๋อยังไม่เข้ามา เอามานั่งเอาไว้ก่อนเนาะ19อ๋อแหมเลขดีด้วยนะ
เบอร์อะไรอะเราไม่เห็นได้เลย
อ้าว เพลงเนื้อเพลงนะคะหัดร้อง
เนี่ยเนื้อเพลง
ชื่อเพลงไหนขอดูเนื้อเพลงชื่อเพลงอะไรคะพี่ ร้องได้ไหม
อ่า
เดี๋ยวจะเปิดเพลง
หนึ่งขอเป็นคนหนึ่ง
เอางี้เดี๋ยวจะเปิดเพลงนะคะ ไม่เดี๋ยวก่อนขอซ้อมเพลงนี้ก่อนขอเป็นคนหนึ่ง
เป็นคนหนึ่ง
อะไรคะ
ข้างหลังนี่เขาทำความสะอาดยัง
ห้องน้ำนี่เรียบร้อยเขาได้ค่ะสวัสดีค่ะ นั่งเอาของวางเก้าอี้ก่อนตัวไหนก็นั่งได้ค่ะถ้าไม่เต็มค่ะตรงนี้เอง อ๋อเป็นเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน อะไรของทีวะเนี่ย อ๋อมันเป็นคมคู่ น้องกันค่ะน้องจ๋าเครื่องเสียงเข้ามาแล้วใช่ไหม
ค่ะพี่กันได้มาบอกลำดับบนเวทียังคะว่าเปิดตอนไหน
เขาเปิดได้ยัง อ๋อยังอะลูก เปิดเพลงอื่นไปก่อนก็ได้มั้งคะลูก
เอาเพลงช้าๆก่อนได้ไหมคะเป็นเพลงที่หนูโหลดเร็วมาเอานั้นก่อนไหมเพลง
อะไรได้เอาเพลงเร็ว
หรือว่าจะเป็นแสนใจของแม่ดาที่เพลงเร็ว
เอาเพลงเร็ว
เอาเพลงเร็ว
ของหนูเพลงฮิตหรือเปล่า
เป็นเพลงที่เปิดเมื่อวานนะคะที่มันเป็นชัวร์ช้า
อ๋อที่ มันเป็นคนอื่นร้องเลย
ใช่ค่ะ
แล้วของแม่ดาจะเพาะฝันเอาของแม่ดาลูกเอาสีแดงนะลูก ขอบคุณนะลูก อันนี้เราเดินได้ใช่ไหม เดินข้ามได้ใช่ไหม
ได้
เดี๋ยวไปดูเขาซ้อมเพลงกันค่ะพี่เดี๋ยวมาซ้อมเพลงกันทำอะไรกันคะเนี่ยสาวๆแต่งหน้า
แต่งหน้าแล้ว
<laughs> กลัวไม่สวยต้องแต่งซะหน่อยเนาะ ทำอะไรกันนี่ยังคะ
ทานแล้วค่ะ
แล้วนะ
ชอบแม่ดากับคุณทีตั้งแต่สมัยอยู่ลำพูน
ไม่มีแม่ดานะ
ทำไมชอบล่ะคะ
มากเลยอ่ะ
ดาไม่มีอะไรให้ชอบเลยนะ
สองงานเนี่ยไม่มีแม่ดาโอ้โหแบบ
ชอบความรักที่เขาจริงใจและซื่อสัตย์ไม่มีพิษไม่มีภัย
ทุกคน สนั่นเลยในโซเชียลอ่ะ แม่ดาอยู่ไหนแม่ดาไปไหนอยู่ตอนไม่สบายสองงาน
ไม่แน่หรอกอาจจะซ่อนเขี้ยวเล็บแบงในก็ได้
แม่
เห็นยิ้มยิ้มนี่อาจจะเป็นคนลาย
ดาซ่อนไม่ได้หรอกคนเราดูที่สายตา
ไม่ มันไม่ใช่ไงมันถ้าแม่ดาอยู่จะไลฟ์ตั้งแต่เริ่มเลย
ๆเหรอคะ โอ้ยลอยละเดี๋ยวไปโต๊ะอื่น <laughs> อายเขิน เขินแล้วเขิน นี่ค่ะ ซูมนี้ถ่ายรูป เสร็จเรียบร้อย อะไร ขอเสียงอีกหน่อยลูกนี่น้องจ๋าป่ะ ขอเสียงดังหน่อยค่ะ ขอเสียงดังอีกหน่อยลูก โอเคโอเค แม่รีบมากันนะคะเราจะทานอาหารจะออกประมาณ 11 โมงค่ะ ไปดูเขาลงทะเบียนต่อกันดีกว่าค่ะ เอ๊ะเสียงมันไม่ออก มาแลกพวงมาลัยได้นะคะสวัสดีค่ะเชิญค่ะลงทะเบียนยังคะครั้งแรกโอ้ยแล้วคะพี่มาจากไหนคะ
สงขลาค่ะ
อ๋อคนสงขลามายังไงกันคะเนี่ย
เหมารถตู้มา
เหมารถตู้มากี่คนคะ สวัสดีค่ะคุณพี่ เชิญนั่ง มาสี่คนห้าคนมาจากสงขลาเลยมาจากสงขลาแม่พัด
แม่จอง
มานั่ง
มาหรือเปล่า
สวัสดีค่ะแม่ดา
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไปลงทะเบียนเลย
ที่ไหนจ๊ะ อันนี้ลง
เชิญลงทะเบียนเลยค่ะแล้วรับของที่ระลึกลงแล้วค่ะ น้องจ๋า เสียงมันไม่ออกเหมือนเมื่อวาน เห็นไหมมันไม่ได้ยินมาข้างนอกมันไม่ได้ยิน
แม่บอกว่า คอมเมนต์ว่าเราจะเต้นตอนท้ายหนูมองว่ามันไม่ควรอ่ะ
ยัง
แต่แกอยากให้เปิดทำไงดีอะ
เดี๋ยวรอพี่กันมาตั้งเราเปิดเพลงนี้เดี๋ยวรอพี่กันมาไหมคะแม่โอ มันเสียงมันไม่ออก
โอ้โหหนูก็เก่งมากเลยเนี่ย
สุดยอด
โอเคไหมคะ
ยังไม่ดังอะลูกมันไม่ จะซ้อมเต้นกันหรือยังคะ จะซ้อมเต้นเดี๋ยวจะซ้อมเต้นตะลุงนะคะแม่แม่รอแป๊บหนึ่งเอาเต้นกันก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเต้นตะลุงจะไปไหนเต้นกันเป็นป่ะคะ ตะลุงตะลุง อันไหนคะ
นี่เนาะ
ขอสักสองตัว
ให้ใครคะ
ให้พี่กันค่ะ ไม่ได้ตัว
เปิดเลยไหมคะ
ค่ะค่ะ เปิดเลยใช่ไหมคะแม่แม่คะสวัสดีค่ะแม่แม่ทุกท่านเดี๋ยวเราจะมาซ้อมเพลงตะลุงน้องกันค่ะน้องกันอยู่ไหนคะ น้องกันมาพูดหน่อยลูก ทำอะไรเราจะทำอะไรต่อจะซ้อมตะลุงเลยไหม
แม่ไว้อันนึง
ค่ะค่ะ ไม่ต้องเปิดแล้วลูกเขาเปิดไว้แล้ว
มีแม่แม่ท่านไหนดูไลฟ์สดไหมคะ
เมื่อคืนนี้
วันนี้เราจะเต้นจังหวะตะลุงกันเราจะต้อนบ่าวนันให้เจังหวะตะลุงนะคะแม่
ไม่ค่ะ
วันนี้ท่านใดมาถึงก่อนนะคะออกกำลังกาย
อันนี้ไลฟ์สดได้เหรอ
ได้มั้งมันเป็นซ้อมไม่เป็นไรแม่จะได้ซ้อมไปด้วย
ซ้อมมาแล้วแม่ออกมาเลยค่ะ
ค่ะมาข้างหน้านี้นะคะหรือบนเวทีได้ มาเชิญค่ะถ้าลงทะเบียนแล้วก็มาทางนี้นะคะ
เต้นตะลุงเนี่ยน่าจะอยู่ในสายเลือดของแม่ชาวใต้
เดี๋ยวนะคะ
วันนี้เราจะพลาดซีนนี้ไม่ได้นะคะ
วันนี้เราจะมีอาจารย์คนหนึ่งมาสอนตะลุงโดยเฉพาะอาจารย์ยุ้ยค่ะขอเชิญค่ะนี่ค่ะอาจารย์ยุ้ย คนนี้เป็นนักเต้นเท้าไฟนะคะ เชิญค่ะอาจารย์ มาเต้นกระลุงกันมาหัดกันเลย ค่ะขอเพลงเลยค่ะ
เอายังเปิดยัง
เปิดเลยค่ะพร้อมไหมนะคะพร้อมไหมยังเอ่ย มาใครขึ้นได้มาค่ะหรือแล้วแต่สะดวกก็อยู่ข้างล่างได้ เดี๋ยวนะคะ เราจะเปิดวนไป เปิดไว้ให้มันวนได้ไหมลูก เหรอเดี๋ยวต้องมาเริ่มต้นใหม่หนูจะเสียเวลาเกรงใจหนูจังเลยไม่ได้ก็ทำไม่เป็นเนี่ย
double click
มาสอนนี่ครูยุ้ยนี่ มันยังไงลูก
double click ตรงนี้สองทีค่ะที่ตรงนี้
ไหนแม่ดา ไหนชี้ให้แม่ดาหน่อยไม่ได้เอาแว่นมาเลย
เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ double click สองทีปึ้งปึ้ง
ตรงไหนแม่ดาคือประเด็นแม่ดามองไม่เห็น
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ
ดูอ๋อนี่เดี๋ยวมันคลิก
หนูแล้ว double click ตึ้งตึ้งเลยนะคะหนูจะไม่ขยับอะไร
สองครั้งหรือสามครั้งสองครั้งโอเคลูกขอบคุณค่ะ
สองครั้งค่ะ เดี๋ยวถ้าไม่ได้เรียกหนูนะคะ
จ้า
เดี๋ยวหนูไปดูข้างนอกแบบ
โอ้สวยงามค่ะมา อันนี้ก็อาจารย์พรอันนี้ก็ระดับเซียนมือโลกนะคะอันเนี้ย อันนี้นี่สองคนนี่ค่ะ หมุนเหมือนบ้างได้ก็ดีห่างๆกันหน่อยพร ลงแตะ
เดี๋ยวท่านี้เราจะเต้นกันเป็นวงกลมนะคะ
โอ้โห นี่พิวนะเนี่ยแม่ต้อยพิวมากเลยอะ เสียงแห้งแล้วโอ้ ไม่ธรรมดานะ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  นะแม่สามคนนี่ ลองแตะ เอาน้องการล่ะคะคนสวยไปเต้นให้ดูด้วย ชื่นชมและตลก หนึ่งสองสามสี่ห้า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 ไม่ยากไม่ยาก สี่ห้าหนึ่งสองสาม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 สี่ห้า อันนี้ double click ใช่ไหมคะ เกรงใจนะ
คลิกเล่นเลยเล่นเลย
แล้วเราวนไปได้ไหมคะ
ผมชอบฮะ
เราเล่นวนได้ไหมมัน
เล่นแล้วก็ต้องรอกด
พอหมดแล้วก็ต้องมารอกดของคลิกใช่ไหมคะ
ครับรอคลิกไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเล่น
อ่ะ มันตั้งไว้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
มันเพราะมันเป็นเพลงโหลดมาน่ะ
อ๋อเพลงโหลด
โหลดมามันก็มีเพลงเดียว
แล้ว YouTube มันก็ไม่ได้มีโฆษณาอีก
เออ
อ่ะ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 ละ3 4 5 1 2 3 4 5เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว หลายๆรอบค่ะหลายๆรอบ เราจะเปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆเนาะ อาจารย์ยุ้ยกับอาจารย์พร อ่ะอาจารย์ต้อยอ่ะ อันนี้ระดับแนวหน้าเลยเนี่ย แน่แน่ เปลี่ยนไปเป็นสากล 1 2 3 4 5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 
เรามาเดากันนะคะว่าลูกบ่าวจะเต้นตะลุงได้ไหม วันนี้ลูกบ่าวของเราจะเต้นตะลุงแบบไหนมาลุ้นกันนะคะ
พี่ยังจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่าคะ เดี๋ยวไปไลฟ์ข้างนอกเดี๋ยวพี่เปิดเพลงนี้วนไปเรื่อยๆนะคะ3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2ลงแกะ เป็นสร้างคน
แม่ออกลีลากันหน่อยค่ะ ข้างบนเวทีนะคะพริ้วมาก
น้องการน้องการนะ น้องการ ถือร่มหน่อยถือร่มนี่จะดูคนสวย มีพ็อป เต้นด้วยเต้นด้วยเอาอยู่ข้างหน้าสิน้องการ 2 3 4 5 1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  2 3 4 5เดี๋ยวเราจะเริ่มให้คะแนนแล้วนะคะ 1 1 1 1อันนี้เต้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะผิวยังผิวยัง ลีลาลีลาใครลีลาเด็ดนะเดี๋ยวได้พวงกุญแจหนึ่งอัน <laughs> มาแพ้เต้น อันนี้แนวแนวตะลุงผสมอะไรนะเมื่อคืนบอกว่าอะไรนะ
โนรา
ไอโนรา ผสมอะไรเพลงสาว16เพลงอะไร หนังโลงหนังโลง มา นี่ค่ะแถมกับ อ๋อชำร่วยค่ะได้ใช้เลยเอาไปวางก่อนก็ได้ เอามาโชว์สเต็ปตรงนั้นตรงตาโอน อย่าพึ่งค่ะอย่า ยาวไปยาวไป
สุดยอดไปเลยพี่ยุ้ยค่ะพี่ยุ้ย
ต่อเลยค่ะต่อเลย
น้องการสัมภาษณ์ พี่ต้นกำเนิดอยู่จังหวัดอะไรคะน้องการสงสัยมาก
ต่อเขาบอกลุงเขาดูให้เอานี่มา ทำเลยทำเลยลูกทำเลย เดี๋ยวนะคะอันนี้คล่องหรือยังขา
แม่คนไหนอยู่ใต้บ้างคะแม่
ยกมือหน่อยค่ะ
ค่ะบ้านเกิดคือใต้อะค่ะ
ไหนคะ
แม่อายคนตากไหมคะคนตากเต้นตะลุงเก่งมาก แม่ยอมแพ้ไหมคะแม่
อ๋อนี่ใต้หมดเหรอน้องแอนก็ใต้เหรอ
ยอมไหมคะ
ใต้อีสานหรือใต้ไหนเนี่ย ใต้สุดอันนี้ไหน ใต้สงขลาอ๋อคนใต้จริงๆ
แม่อย่าได้ยอมนะคะคนตากบ้านเดียวกับน้องนันเต้นตะลุงเก่งมากเดี๋ยวแม่แม่มาลุ้นนะคะว่าคนตากอีกคนที่กำลังจะมาหนุ่มน้อยของเราเนี่ยจะเต้นตะลุงไปหรือเปล่า
ขออีก
แม่ตัดสินนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าเดี๋ยวจะมีหนุ่มๆมาเป็นแขกรับเชิญ
เอา พี่ผิวเลยนะแม่
จ้าใช่ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะขอมีตัวแทนใช่ไหมคะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวยังไม่จบต่อเลยค่ะน้องจ๋าขออีกสองรอบนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาซ้อมเพลงนะ
อีกสองรอบเหรอคะแม่ไหวไหมคะ
ไหวไหมคะสองรอบ
โอเค
เยี่ยมเยี่ยมเอาอันนี้ไม่ไหวแล้วดูเดินหนีเป็นแถวต่อค่ะขอสองรอบน้องจ๋า ขอสองรอบ แล้วเดี๋ยวเราจะมาซ้อมเพลงกันดีไหมคะน้องกัน ต่อค่ะ เอาให้คล่องเลยนะคะเอาให้คล่อง
แม่มาเลยค่ะ
1 2 3 4 5 1 2 3 4 5